สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะพิงกี้มาอยู่ที่บ้านสวยอีกแล้วนะ บ้านสวยมากนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะอ่า มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ มีสไลเดอร์ด้วยนะ เออบ้านสวยฟังก์ชันครบ เดี๋ยวพิงกี้พาดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ อ่านะคะ บริเวณบ้านนะ นะคะ สระว่ายน้ำน่าเล่นมากๆนะคะ มีแบบว่าสไลเดอร์ด้วย มีห่วงยางให้ด้วยนะคะ อ่ามีส่วนของถังน้ำแข็งเตาปิ้งย่างนะ นี่มีศาลาทำกิจกรรมนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ พิงกี้อยู่ที่บ้าน แอร์ไอซ์พูลวิลล่า ฟังก์ชันครบนะ บ้านสวยมากนะคะ มีคาราโอเกะด้วยนะคะ บ้านสวยนะ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันครบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เราเราโชว์เนาะว่ามีคาราโอเกะนะคะ พิมพ์เพลงร้อง แบบว่าพูดใส่แบบว่า พูดแล้วแบบว่าเพลงขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำจะเป็นแบบว่ามีระบบน้อยระบบน้ำวนนะ พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ พื้นที่กว้างมากๆเลยนะ ข้างในบ้านจอดรถได้แปดคันลูกค้าค่ะรองรับได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ท่านนะคะ พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันครบเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวพิงกี้พาดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ นี่บ้านสวย นะคะ มีโต๊ะพูลให้ด้วยนะคะ โต๊ะพูลให้ด้วย นะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนเนาะ จะได้พาดูพร้อมกันนะคะ จะได้พาดูพร้อมกัน อ่าสวัสดีค่ะ พิงกี้อยู่ที่บ้านห้าห้องนอนนะ รองรับได้สูงสุดถึงยี่สิบท่านเลยนะ อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำมีส่วนของสระเด็กด้วยนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นสระเด็กนะคะ อ่า สระว่ายน้ำเป็น slope น่าเล่นมากๆนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ มาดูบ้านสวยกันแล้ว บริเวณบ้านร่มรื่นกันมากนะคะ จอดรถได้แปดคันเลยนะคะ อ่า ร่มรื่นบรรยากาศดีมากๆนะคะ นี่พื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากนะคะ พื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน แอร์ไอ ห้าห้องนอนนะคะ ฟังก์ชันครบเลยนะคะ ฟังก์ชันครบเลยนะ นี่บ้านเปิดใหม่นะคะ มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ สไลเดอร์ ปิ้งย่างได้ทำอาหารได้นะคะ รองรับได้ถึง ยี่สิบ ท่านเลยนะคะ รองรับได้ถึง ยี่สิบ ท่านเลยนะ น้ำใสน่าเล่นมากๆนะคะ สระว่ายน้ำใหญ่นะคะ ขนาด ห้าคูณสิบ เมตรเลยนะคะ ขนาด ห้าคูณสิบ เมตรนะคะ อ่า มีโต๊ะพูลคาราโอเกะนะคะ บ้านค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากเนาะ เพราะว่าไม่ไม่ติดใครนะคะ ใช้เสียงได้นะคะ ค่อนข้างใช้เสียงได้เลยนะคะ นี่ ข้างในบ้านก็แต่งสวยมากนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาดูข้างในบ้านนะคะ อันนี้ก็จะมีเก้าอี้ทานข้าวนะคะ สามารถปาร์ตี้ริมสระน้ำได้นะคะ อ่า นี่บริเวณบ้านนะคะ นี่ตกแต่งสวยทุกมุมเลยนะคะ นี่คือห้องคาราโอเกะของเรานะคะ มีไฟด้วยนะคะ ไฟวิบวับวิบวับนะคะ ไฟวิบวับ ไฟเทคของเราก็มีลำโพงตัวใหญ่นะคะ ลำโพงตัวใหญ่นะคะ ลำโพงตัวใหญ่เลยนะ ในส่วนของครัวก็เราก็มีเคาน์เตอร์ครัวเก๋ๆนะ อ่า มีเตาแก๊สให้อุปกรณ์ครัวครบครันนะคะ แก้วเกิลจานชามนะคะ ไมโครวงไมโครเวฟตู้เย็นนะ โถงห้องนั่งเล่นเป็นแอร์ทั้งหลังนะคะ กว้างมากๆเลยนะ อ่า สำหรับใครที่อยากสัมผัสพูลวิลล่าสวยๆนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ สวยมากๆนะ โอเคนะ มีสไลเดอร์ด้วยนะ เดี๋ยวพิงกี้พาดูห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอนแรกนะคะ เตียงหกฟุตนะคะ ห้องน้ำในตัวนะคะ มีแบบว่าเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ เป็นแอร์ทั้งหลังนะคะ นี่แล้วก็ห้องนอนที่สอง อ่า ห้องนอนที่สองนะคะ นอนได้หนึ่งท่านนะ แล้วก็เดี๋ยวเสริมได้อีกนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำตรงห้องนั่งเล่นนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำตรงห้องนั่งเล่นนะคะ นะคะ แล้วก็ห้องที่สามนะคะ เตียงใหญ่หกฟุตนะคะ เป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ อ่า จะเป็นบ้านชั้นเดียวฟังก์ชันครบเลยนะคะ รองรับได้ยี่สิบท่านนะ ทำกิจกรรมด้วยกันได้เลยนะคะ นี่มีแบบว่าปลาเป้าด้วยนะคะ มีปลาเป้าด้วยนะ โอเคนะ แล้วก็อีกห้องนอนที่สี่จะอยู่ตรงนี้นะ เป็นห้องนอนเสริมนะคะ นอนได้สองท่านนะคะ ตรงนี้ เป็นแอร์นะคะ ห้องแอร์ แอร์ด้วยพัดลมด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็อีกห้องนึงนะคะ ห้องที่ห้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นห้อง master ห้องนี้นะคะ จะวิวสระว่ายน้ำเลยนะคะ สระว่ายน้ำสวยเลยนะคะ แล้วก็ ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำใหญ่มากนะคะ ห้องน้ำใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญมีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะลูกค้าขา นะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะคะ นะคะ นี่แล้วก็ห้องนี้เปิดประตูแบบว่าเห็นสระว่ายน้ำเลยนะ บ้านสวยมากนะคะ นี่ฟังก์ชันครบนะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ้าน แอร์ไอ ห้าห้องนอน พักได้ถึง ยี่สิบ ท่านเลยนะคะ บ้านสวยมากๆเลย ฟังก์ชันครบเลยนะคะ ถ้าใครกำลังแบบว่าหาบ้านอยู่สามารถ แอดไลน์มาดูบ้านว่างได้นะคะ บ้านระบบน้ำวนสวยมากๆเลย นะคะ โอเคนะคะ สวย มีแบบว่าคาราโอเกะด้วยนะ เชื่อมแบบสมาร์ททีวีนะคะ สมาร์ททีวีลำโพงตัวใหญ่มากนะคะ สวยนะคะ บ้านสวยตรงปกนะคะ มีห่วงยางให้นะคะ มีห่วงยางให้นะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ อ่า เดี๋ยว inbox มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ